มาเลยครับมาติดตามรายวันกับอดงนาเพลินน้องแมวแล้วก็อดงนาเพลินครับเออมือขึ้นกับเข่าด้วยครับโมเมนต์บ่เข่าครับมือขึ้น ของน้องแมวเข่าของของน้องแมวครับวันที่สิบสามครับ ของน้องแมววันที่สิบสามครับหกอุ้ยเข่าหกเจ็ดครับ นะครับ เข้าหกเจ็ดครับของน้องแมวเนาะมันบ่เข่าครับอืม เดี๋ยวมาดูนะครับเปิดมือมาดูมาดูมีลาวพัฒนาครับ น้องแมวลาวพัฒนามาแล้วครับ นี่นะครับ เอา น้องแมวลาวพัฒนามาแล้วครับก็ก็จัดขัดก็ผ่านบ่ได้ว่ากันนะครับเนาะเอา นะครับเด้อทุกคนครับ อืม อืม อืมครับเอา ลาวพัฒนามานะครับฮานอยมัดรวมลาวสตาร์ลาว ฮานอยมัดรวมลาวสามัคคีลาวสตาร์ฮานอยพัฒนาครับมาแล้วครับ น้องแมวตัวจริงครับนั่งเป้าเลยครับนี่ครับเอ้า นี่นะครับน้องแมวตัวจริงครับแมวรอดตายครับมาได้จังไดนะครับ มาเล่นน้ำพออีกแล้วครับมือนี่ครับเอ้า น้องแมวตัวจริงก็มาครับนี่เป็นแนวทางของน้องแมวตัวจริงครับ ผม เออไม่เมายากยากครับ เออชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ วันนี้ครับลาวพัฒนาของน้องแมวมาแล้วครับ อย่าลืมนะครับ อะมาครับเด้อ เออ นี่ครับอืม วันที่สิบห้าทับห้าทับหกเจ็ดวันที่สิบห้าทับห้าทับหกเจ็ดครับผม อ่านะครับน้องแมวครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านบ่ได้ว่ากันนะครับเนาะ ทุกคนครับอืมมาแป๊บหนึ่งครับเสนอตัวมาแป๊บหนึ่ง เออ น้องแมวตัวจริงเขาเนี่ยครับ มาหาพอแป๊บหนึ่งไปครับ อืมครับอืม นี่ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผม น้องแมวตัวจริงมาแล้วครับอืมไปแล้วครับอืม มาแป๊บหนึ่งไปแล้วครับ <laughs> เออเอาไปดูบาดครับเบิ่งน้องแมวแล้วมาดูหันมาเบิ่งวันที่ครับ สิบหกสักนิดหนึ่งครับนี่นะครับวันที่สิบหกก็มาแล้วครับ น้องแมววันที่สิบหกครับเอามาอีกแล้วครับน้องแมวตัวจริงครับ ไม่แล้วครับ มารบกวนอีกแล้วครับมึงนะครับเด้อ อ่านี่นะครับน้องแมวตัวจริงนั่งบังเลยครับบาดนั่งบังเลยครับ นี่นะครับคาบเลขไอ้ถือดีดีถือคู่มือครับสองเดือนกว่าบ่เคยพลาดครับ นี่นะครับสองเดือนกว่าๆบ่เคยพลาดครับน้องแมวตัวนี้ครับเอ้าลุงละอ้าว เล่นนะครับอืมมักตัวไหนครับมักหกห้า หกเจ็ดห้าครับมักหกเจ็ดห้ามึงนะครับเด้อ อืมครับ มาหลินน้ำพอครับ น้องแมวตัวจริงมาแล้วครับอุ้ย มันที่ขาดไหมลูกตกใส่นกอุ้ยไปไปเล่นพ่อลูกไปอีพ่อทำงาน หาทู่หาทู่ อืม อีพ่อทำงานหาทู่แล้ว เอ้ย <laughs> ว่าได้ทู่มาให้กินที่บ้านเนี่ยเนาะ มันนะครับสอบก็จัดคัดก็พรครับอืม นี่นะครับ อืม โอ้ยเนาะ เออ ไปลงไปดูก่อน นี่นะครับมาแล้วครับน้องแมวตัวจริงก็มาแล้วครับ และจะไม่สรุปแล้วก็ มาดูน้องแมววันที่สิบห้าอีกใหม่อีกรอบหนึ่งครับ อ่า นี่นะครับเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันนะครับได้สุขุทุกคนครับโยมพ่อโยมแม่เฮา นี่นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ แนวทางของน้องแมวมาครับ สวยๆงามๆครับผม แล้วมาดูครับ มาดู เรื่อยๆไปวันที่สิบเจ็ดอีกจักน้อยหนึ่งนะครับเนาะ สิบเจ็ดมานะครับ ก็ มานะครับชอบก็จัด ผ่านครับวันที่สิบเจ็ดครับ ครับ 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 ลา มาแล้วครับ ครับผม น้องแมวตัวกิ่งก็ผ่านไปแล้ว ไล่ เลยครับ นะครับเด้อ หกเก้าสองหกเก้าสองเก้าสองหกเก้าหกสองหกเก้าสองเก้าสองหกเก้าหกสอง อย่าลืมนะครับ หกหกเก้าแปดเก้าห้าครับผมน้องแมวตัวกิ่งครับอืมเอามาเบิ่งอันนี้ครับบาทเบิ่งน้องแมว มาเบิ่งของอาจารย์มาดงนะเพลินบ้างครับของอาจารย์มาดงเพลินเขานะครับขึ้นนี่ครับ เข้าเยอะอยู่นะครับบนบ่เขานะครับ ถ้ามันที่ส่วนมากมันที่เขาตัด เอ่อส่วนของพี่นะครับ ว่าเขากับเขาว่าบ่เขากับว่าบ่เขาครับอ้าวนี่ครับมานะครับเนี่ย ตัวนี้ตัวจริงของอาจารย์มดงนเพลินมานะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับอืมเอา นะครับเด้ออืม ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา เออฮานอยมดรวมลาวสามัคคีลาวพัฒนาครับ มาแล้วครับชอบ เออพอชอบก็เรียนผ่านชอบนั่นบ่เป็นหยังนะครับเนาะทุกคนครับ ป้าแจ้งแสงสว่างมาแล้วครับวันที่สิบห้าทับห้าทับหกเจ็ดวันที่สิบห้าทับห้าทับเจ็ด ลาวพัฒนา ศูนย์สอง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 ศูนย์สอง สี่สามศูนย์สี่ สองสี่ สามสองครับผมอย่าลืมนะครับ อืมทางวัดห้องขาดพระเขาเด้อโยมแม่เอ้ยบ่แล้วบ่อีกเนาะอยากได้พระเขาบ่มีเขาใส่สันครับ ทุกผู้ทุกคนนะบอกสายบุญครับบอกสายบุญเนาะ อืม ชื่อใช้วัดใช้ว่า อืมบ่ขาดทุนดอกครับ จะได้บุญหลายหลายครับอืม เอานี่แหละครับวันที่สิบห้าทับห้าทับหกเจ็ดวันที่สิบห้าทับห้าทับหกเจ็ด ลาวสตาร์ฮานอยมัดรวมลาวสามัคคีฮานอยพัฒนา <laughs> อย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับภูมิอืม นี่นะครับเด้อวันนี้ครับของอาจารย์วัดดงนาเพลินครับผม อืม ถ้ากระจอบอย่างเนาะจอบอย่างลูกจอบครับแค่ อืม ลูกเด้อบ่ อืม มันคักกินเนี่ย นี่นะครับอืม วันที่สิบห้าวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับอ่ะมาดูครับขยับขยื่นขยับขยายมา ออกกำลังแข้งออกกำลังขามาครับมาดูวันที่สิบหกครับ ยาวไปครับยาวไปครับ มาดูถึงวันที่สิบหกเลยครับครับเอา อืมยาวมาเลยครับยาวมาเลย มาอยู่ถึงวันที่สิบหกเลยครับชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ อืม มาแล้วครับวันที่สิบหกทับห้าทับหกเจ็ดลาสตาฮานอยมาดวมลาสมัคคีฮานอยพัฒนาเหมือนเดิมครับผม อืม อากาศร้อนมากเลยครับโยมพ่อโยมแม่เฮา โอ้ยอากาศร้อนอีหลีเนาะอีหลอร้อนอีหลีร้อนอีหลอเนาะครับเนาะ เออบ่มันร้อนธรรมดาร้อนเปียตายครับอากาศร้อนร้อนครับ เออ วันที่สิบหกครับวันที่สิบหกครับวันที่สิบหกครับ แล้วมาปิดท้ายครับมาปิดท้ายครับรัฐบาลไทยของอาจารย์วัดดงนาเพลินครับถามมากันเยอะแล้วครับรัฐบาลครับได้ย่างรัฐบาลครับไม่รู้ว่ามันจะ ดูเป็นแนวทางนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ นี่นะครับรัฐบาลไทยของอาจารย์วัดดงนาเพลินครับให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ครับ ครับก็ผ่านครับผม ห้าสี่หกห้าสี่หกสี่หกห้าสี่ ครับห้าสี่หกสี่หกห้าสี่ล่างห้าสามห้า ล่างห้าสามล่างห้าสามครับ ชุดสามตัวชุดสามตัวห้าสี่หกห้าสี่หกสี่หกห้าสี่หกห้าหกครับผม อ่าชุดล่างครับล่างครับครับเอา อันนี้เป็นของน้องแมวครับรัฐบาลของน้องแมวครับมาดูรัฐบาลของอาจารย์วัดดงนาเพลินกันบ้างนะครับ นี่นะครับเอาชอบก็จัดคัดก็ผ่านครับนี่ อืมรัฐบาลของอาจารย์มัดดงนาเพลินนะครับเด้อ ของอาจารย์มัดดงนาเพลินโดยตรงครับอืม ของอาจารย์มัดดงนาเพลินโดยตรงครับ ชอบก็จัดคัดก็ผ่านกันครับ นะครับ ของอาจารย์มัดดงนาเพลินโดยตรงครับแปดศูนย์แปดเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เจ็ด เจ็ดแปดศูนย์ครับ ล่างเก้าศูนย์หกศูนย์ครับผม